ความร้อนที่เพิ่มขึ้นกำลังเปลี่ยนพฤติกรรมการกินของมนุษย์อย่างน่าตกใจ คุณรู้หรือไม่ว่าอากาศร้อน อาจทำให้คุณอยากกินน้ำตาลมากขึ้น นี่คือเรื่องราวที่นักวิทยาศาสตร์จากหลายประเทศกำลังพูดถึงอย่างจริงจัง และนี่คือสิ่งที่หลายคนอาจไม่ทันสังเกต เมื่ออุณหภูมิในอากาศสูงขึ้นร่างกายของเราจะสูญเสียน้ำผ่านเหงื่อ ทำให้สมองเริ่มมองหาพลังงานทดแทนอย่างรวดเร็ว ซึ่งมักจะเป็นน้ำตาล นี่คือเหตุผลที่เราพบว่าเมืองร้อนอย่างไทย หรือแม้แต่ในต่างประเทศผู้คนมีแนวโน้มดื่มน้ำอัดลมชาหวานหรือขนมหวานมากขึ้น เมื่ออากาศร้อนจัดแต่ที่น่าสนใจคือ ชุมชนที่มีรายได้น้อย หรือการศึกษาน้อยกลับเป็นกลุ่ม ที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุด งานวิจัยล่าสุดจากมหาวิทยาลัยคาร์ดิฟฟ์วิเคราะห์ข้อมูลการซื้อสินค้าของครัวเรือนหลายล้านครัวเรือนในสหรัฐอเมริกาตั้งแต่ปี สองพันสี่ ถึง สองพันสิบเก้า พบว่าทุกครั้งที่อุณหภูมิเพิ่มขึ้น หนึ่ง องศาเซลเซียส ผู้คนจะบริโภคน้ำตาลมากขึ้นประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด กรัมต่อวัน โดยการเพิ่มขึ้นจะรุนแรงที่สุดในช่วงอุณหภูมิที่อยู่ระหว่าง ยี่สิบถึงสามสิบ องศาเซลเซียส ซึ่งเป็นช่วงที่หลายคนอาจคิดว่าเป็นอากาศที่สบาย แต่จริงๆแล้วมันกำลังกระตุ้นการกินน้ำตาลโดยไม่รู้ตัว สิ่งที่ทำให้เราประหลาดใจคือการบริโภคน้ำตาลที่เพิ่มขึ้นมากที่สุด ไม่เกิดขึ้นในวันที่ร้อนจัดแต่เกิดขึ้นในวันที่มีอากาศอบอุ่น ดอกเตอร์แพนฮีนักวิจัยจากงานวิจัยนี้อธิบายนี่คือสัญญาณเตือนที่น่ากลัวเพราะแม้แต่อุณหภูมิในระดับปานกลางก็อาจสร้างปัญหาสุขภาพได้ในระยะยาว น้ำตาลที่เพิ่มขึ้นนี้ส่งผลร้ายแรงต่อสุขภาพไม่ว่าจะเป็นโรคอ้วนเบาหวานหรือโรคหัวใจ โดยเฉพาะในกลุ่มคนรายได้ต่ำ ที่มีการเข้าถึงเครื่องปรับอากาศหรือน้ำสะอาดจำกัดงานวิจัย ชี้ให้เห็นว่าผู้คนในกลุ่มนี้มีแนวโน้มบริโภคน้ำอัดลมมากกว่า ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อวัน ซึ่งเพิ่มความเสี่ยงเป็นโรคเบาหวานชนิดที่สองอย่างมีนัยสำคัญ แต่แล้วใครจะรับผิดชอบ นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเซาแทมป์ตันชี้ให้เห็นว่า การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศไม่ได้ส่งผลเท่าเทียมกันการที่ผู้คนในชุมชนทรัพยากรน้อยบริโภคน้ำตาลมากขึ้น อาจทำให้ช่องว่างด้านสุขภาพขยายกว้างขึ้น นี่คือคำถามที่เราต้องพิจารณา นโยบายสาธารณะสามารถช่วยลดปัญหานี้ได้จริงหรือไม่ คำตอบคือได้ ตัวอย่างเช่นการเพิ่มภาษีเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูง หรือการให้ข้อมูลโภชนาการอย่างชัดเจน สามารถลดการบริโภคน้ำตาลได้จริงงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยเบอร์กลีย์ในปี สองพันสิบเจ็ด แสดงให้เห็นว่าเมื่อราคาเครื่องดื่มหวานสูงขึ้นผู้คนจะหันไปเลือกเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลต่ำมากขึ้นอย่างไรก็ตามนี่คือจุดที่เกิดการถกเถียง ใครควรเป็นผู้รับผิดชอบในการแก้ปัญหานี้ รัฐบาลหรือผู้ผลิตเครื่องดื่มเอง ท้ายที่สุดการเตรียมพร้อมต่อสภาพอากาศร้อนจำเป็นต้องครอบคลุมทุกด้านไม่ว่าจะเป็นการเข้าถึงน้ำสะอาดศูนย์ให้ความเย็น หรือมาตรการดูแลแรงงานในวันที่อากาศร้อนจัดนี่คือสิ่งที่เราต้องเริ่มคิดกันอย่างจริงจังคุณคิดว่าการเพิ่มภาษีเครื่องดื่มหวานจะช่วยลดปัญหานี้ได้จริงหรือไม่ หรือเรามีทางเลือกที่ดีกว่านี้ แสดงความเห็นของคุณได้เลย